สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกระดานนะครับ ที่เป็น SKS นะครับ อันนี้เลยครับ นี่เลยครับ คือผมอะสุ่มไว้แล้ว2รอบครับทุกคน นี่ครับ อันนี้เป็นรอบที่3นะครับ ก็ถ้าทั้งหมดก็ใช้ประมาณ100 300กว่านะครับ เกือบ400แต่ผมจะสุ่มทีละอันครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะเรียงกันไปเรื่อยๆทุกคน แต่ว่าถ้าเราดวงดีอ่ะ เราก็จะได้ที่เป็นอันสีเขียวอ่ะ นี่ครับ ยังไม่ได้ครับ แต่อันนี้จะได้ละ เป็นพลังงานสีเขียวครับ เนี่ยครับ แล้วก็มันก็จะเข้าไปสู่กระดานหลักทุกคนนี่ครับ ตามลำดับครับ ระเบิดควันทุกคน แล้วก็รอบนี้500ครับ รอบที่4ทุกคน สุ่มทีละนิด นี่ครับ คือต้องลุ้นให้มันไปที่พลังงานสีเขียวอะนี่ครับ ต่อครับ แต่โดยเยอะมันก็เรียงอะครับทุกคน มันไม่รัดให้ทุกคน นี่ครับ อันนี้น่าจะได้ชุดม่วงทุกคน นี่ครับ แต่ชุดเนี้ยผมมีละ เนี่ยครับ มันเอามาซ้ำอะตอนนี้เหลือแถวบนครับ ถ้าตามสีอะทุกคน มันควรจะได้ปืนนะรอบเนี้ย เพราะปืนมันสีม่วงทุกคน มาสุ่มเกลือนิดหน่อย เผื่ออะไรจะดีขึ้นทุกคน ไปครับ 90 UC ครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องอื่นกันหน่อย เปลี่ยนบ้าง กล่องนี้ก็เกลือครับทุกคน จีทากอน อันนี้คือกดเผื่อฟุก มาตอนครับ สลับสลับ โอ้โห เกลือของแท้ครับ รอบนี้หวังว่าจะได้ปืน คือผมอยากได้ปืนอันเนี้ย มันเท่ดีครับทุกคน มันแปลกตาครับ รอบนี้ จริงมันถ้าตามสีความแรงมันควรเป็นปืนใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ให้ครับ ให้ผมสุ่มทีเดียวเลยทุกคน นี่ครับ 800 กว่า UC ได้กระเป๋าแน่ เนี่ยครับ มันเหมือนรู้ครับว่าเราต้องการปืนทุกคน อันนี้อีกรอบครับ ได้ปืนสักทีครับ คือผมก็จะเอาแค่นี้เลยครับ ผมไม่เอาละ <laughs> ชุด คือปล่อยไว้เลยครับ เพราะว่าใช้ตั้ง1,400ครับทุกคน ก็หมดไปประมาณ 3-4 พัน UC มั้ง มาลองดูกล่องนี้อีกหน่อย ก็ยังอยากได้อยู่ครับชุด คือเกี่ยวไว้หน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาจจะแลก เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับ เพราะว่ากล่องนี้มันเกลือทุกคน อันนี้ท่าผมก็ยังไม่ได้สักท่านะ นี่ครับเกลือครับทุกคน นี่สุ่มไป60กว่าครั้งแล้ว ก็ไม่ได้ครับ ทีละหนึ่งกล่อง ยากครับทุกคน กล่องหนึ่งก็40 UC เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ถือว่าได้แล้วปืนนะครับ นอกนั้นก็เกลือนะครับ ถ้าใครจะเติม UC ก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ